พี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับว่าไงลูก เป็นยังไงไหนมันยังไงไหนพูด
มีงบห้าพันที่ไก่พร้าวแบ่งผมไหม
มีงบห้าโอ้โหวันนี้แม่งเจ๋งว่ามีงบห้าพันเลยเหรอเจ๋งเจ๋ง งบห้าพันต้องซื้อหมดห้าพันป่ะ
ไม่จะเป็นครับ
ไม่จำเป็นนะเดี๋ยวเอาทีเด็ดไปสององค์วันนี้ ขวดให้กิ้ง นี่ ทางของเราเลย อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ อ่ะนี่ เพชรน้ำเอกเลี่ยมเงินนี่โอ้โหดูก่อน หน้าเสือด้วย เอาสามพันนี่ตีให้วิ่งไปเลย ส่วนนี้ เอาสักสองพันแล้วกัน อ่ะเนี่ยสองพันพอโหห้าพันพอดีเลยนะถ้าจะไม่เหลือตังค์กลับบ้านแล้วนะ
อันนี้เงินแท้แล้วเรียกเงินแท้
เงินแท้นี่ประกันให้เงินเก้าหกจุดห้า นี่เฉพาะเงินเป็นพันแล้ว
ตอนแรกผมคือห้าเงินมันดำ
อ่ะมันต้องดำนี่เงินเก้าหกจุดห้าต้องดำนี่ลูก เป็นธรรมชาติของเงินเลย เอามาเร็วเร็ว
องค์ละยี่สิบ เฮ้ย
อันไหนไหนไหน
เป็นเป็นยี่สิบสองนะครับ
ยี่สิบสองเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะว่าอารมณ์จะแบ่งให้ได้ไหม อืมอันนี้เป็นบล็อกหน้าเสือด้วย อ่าแบ่งให้แล้วกันยี่สิบสอง
ของครับ
เดี๋ยวเด็กคนนี้ไม่มีทางเดิน อันเนี้ยอันนี้เอายี่สิบ
ยี่สิบเพราะมันเพราะราคาขึ้นแต่มันไม่ถึงไม่ไง
แล้วซื้อเท่าไหร่
คือ
ซื้อดีเปล่า
สิบห้ากันนะพอผมไปต่อได้
อ่าสิบห้า อ่าไปต่อได้เยอะเปล่า
ก็ประมาณร้อยสองร้อย
ร้อยสองร้อยพาเครื่องร้อยสองร้อยเท่ากับเป็นสามสิบเจ็ด
ครับ
อันนี้ยี่สิบสองนี่สิบห้าอ่าแบ่งให้ไปดีกว่าไปทำกิน
อ๋อขอบคุณครับ
ทำกินไปทำกิน สนับสนุนเด็กหน่อยเด็กน้อยผู้กินเก่ง นี่ดูเงินเดี๋ยวนี้มีเงินเยอะด้วยนะ เท่าไหร่
สี่พันครับ
สี่พันยอดสามสิบเจ็ดเอาไปสามร้อย หืม นี่ได้เงินพี่ปาล์มตั้งเกือบสี่พันเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไปทำกินลูกไปแต่เมียค่อยมาแบ่งใหม่
ครับ
ของมีเยอะ น่ารักวันนี้มีเงินซื้อสดเลยเป็นไงเดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะเออฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต